มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับยายทองคือเก่า หลังจากเราได้กล้วยก็มาทำการปอกเปลือกออกแล้วก็แช่น้ำเกลือ เพื่อบ่ให้มันดำ เมนูนี้เป็นเมนูโบราณคนรุ่นใหม่เขาบ่ค่อยกิน ก็เลยเป็นเมนูหากินยากแหน่จักหน่อย <laughs> หลังจากเราสับแล้วเราก็สิมาตำเครื่องแกง ก็มีพริกหอมกระเทียมข่าตะไคร้ตำใส่กัน ตำให้ละเอียด หลังจากได้ตำละเอียดแล้วก็เอาหมูมาคั่ว ใส่เครื่องแกงที่เราตำเมื่อกี้นี่แหละ เอามาคั่วใส่กันนี่แหละเครื่องแกงเราเอามาแล้ว ก็คั่วใส่กันกับหมูให้หมูมันสุกซะก่อน มื้อนี้เราใช้ฟืนเราบ่ได้ใช้แก๊สเด้อค่ะ แกงกล้วยวิธีแบบบ้านๆแกงกล้วยหม้อฟืน คั่วใส่หมูไปเรื่อยๆให้หมูมันสุกซะก่อนคั่วใส่เครื่อง หลังจากเราคั่วสุกแล้วมันก็สิมีกลิ่นหอมเป็นตาแซ่บ คั่วหมูกำลังสิสุกแล้วบัดนี้ก็สิ ขั้นตอนต่อไปเราก็สิเอากะทิมาใส่ ใส่กะทิแล้วก็ เอ้า มันสิมาเปิดยากแท้ละบาดเติมกะทิลงไปจ้าเพิ่มความมันนัว หลังจากเราใส่กะทิแล้วเราก็คั่วต่อไปให้กะทิมันขึ้นเงา ให้แกงมันสุก ให้หมูมันสุก ให้กะทิมันสุกก่อน ให้มันขึ้นมัน มันจั่งสิหอมมันนัว ต่อไปเราก็สิได้ ไผบ่เคยแกงกล้วยหม้อฟืนก็ ทดลองได้จ้ามีทั้งควันทั้งน้ำตา แต่มีคุณค่าทางจิตใจจ้าหลังจากเราแกงกล้วยเรานิ่มแล้วบัดห่านี้ก็บ่ต้องใส่ผงชูรสก็ได้ มีหมูนำแหน่ก็คือหรูคักเดะ เผ็ดนิดมันหน่อยก็คือแซ่บหลายเด้อ แกงเราก็สุได้ใกล้สิสุกแล้วก็หาเครื่องหอมใส่ หอมแบงเราสวนครัวหลังบ้าน เก็บเครื่องหอมไปไว้ใส่ แกงกล้วยก็เผ็ดนิดหน่อยมันนำก็คือแซ่บหลายเด้อ ผักหอมก็ย่างเบิ่งสวนนำแหน่เบิ่งดูสวนเพิ่นโอ้โหย สวนหลังบ้านพี่น้อง ถอนต้นหอมใส่เลย แล้วก็ ตัดต้นมันออกไว้ถ้าปลูกอีก เราได้ต้นหอมเรียบร้อยก็มาล้าง เอาไว้ใส่แกง บัดห่านี่เราแกงเราก็โดนเติบแล้วเราก็สิได้ใส่บักกล้วยบัดเอากล้วยมาใส่กล้วยที่เราหั่นใส่แล้วบัดนี้ หลังจากเราแกงโดนเติบเราก็ แกงประมาณสิบห้านาทีบัดห่านี่ก็สุกแล้วพี่น้องใส่